เอาเป็นว่าหลายคนถ้าได้ตามดูก็พอจะทราบข่าวแต่เดี๋ยวเราจะขมวดให้ฟังกันแล้วกันหลังจากออกจากรายการโหนกระแส
ครับ
ทั้งคู่ปรับความเข้าใจกันแล้วนะ
ครับผม
ก่อนหน้านี้ดราม่าครั้งที่2ที่บอกว่าโชคเองเขาจะเทคิวที่รับงานคู่กันไว้อะ
อืม
50 คิวเทหมดเลยอะจนทำให้บอลเขาก็เดือดขึ้นมาบอกว่าแบบนี้มันเสียหายมากเลยสุดท้ายรับงานเหมือนเดิม
ครับ
แล้วไปขึ้นเวทีเมื่อคืนนี้เหมือนเดิมด้วย
อืม
นะคะบรรยากาศร้องเพลงร่วมกันเดี๋ยวให้ได้ดูกันนะคะนี่คือบรรยากาศล่าสุด
ครับ นครเนาะนครศรีธรรมราช
ใช่ เมื่อคืนเลย คือก่อนหน้านี้มันมีคลิปหนึ่งออกมาที่แบบบอลเขาร้องเพลงใจนักเลงอ่ะร้องไปได้นิดเดียวเป็นเพลงที่สั้นที่สุดในชีวิตบอลนะบอลบอกอ่ะ
อ่า
โดนตัดกลางเวทีอันนั้นน่ะคือกรณีที่แบบเขาด่ากันเยอะ
อ่า
ว่าทำไมโชคถึงไปตัดบอลกลางเวทีแต่ว่าเนี้ย สนุกสนาน
เฮ้ยนี่ภาพเมื่อคืนเหรอ
เมื่อคืน
ผมไม่น่าเชื่อว่านี่คนทะเลาะกันนะ
อย่างว่าคนมันเคลียร์ใจกันแล้วอะนะคะต่อให้ก่อนหน้านี้หลายคนจะบอกเฮ้ยทะเลาะกันด้วยผลประโยชน์ไม่ลงตัวหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่า
อ๋อ
เหมือนกับ เด็กดังวัยอาจจะลืมตัวอันนี้ก็แล้วแต่นะคะหรือว่าบอล
อ่า
อาจจะแบบฟาดเก่งก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าเมื่อคืนบรรยากาศเป็นแบบนี้
ครับ
สนุกแฟนคลับแฟนเพลงเข้าไปดูก็สนุก
อ่า
เจ้าภาพก็ไม่เสีย
อ่า
นะคะคนรับงานอย่างทั้งคู่แล้วก็ผู้จัดการก็ไม่เสีย
ครับ
นะคะนี่เป็นบรรยากาศตั้งแต่ต้นจนจบทุกคนโอเคหมด
อ๋อตกใจนึกว่าทำอะไรคือถ่ายภาพ
ถ่ายภาพปิดจ็อบต้องถ่ายภาพ
<laughs> เอองง อ๋อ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 นี
ช็อตนี้ต้องมาช็อตนี้ต้องมีช็อตนี้ต้องมี
่ อ๋อ เตือนกูนะครับ
ใช่เซลฟี่ร่วมกันบนเวทีทั้งวงเลยนะคะแล้วก็เขียนลงเฟซบุ๊กเนาะเขียนว่าขอบคุณพี่น้องจังหวัดนครศรีธรรมราชที่มาสนุกด้วยกันพี่บอลเชิญยิ้มและโชคโชคมงคลนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่นครศรีธรรมราชนะคะ
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนไปร้องเพลงด้วยกันอย่างที่เราทราบกันก็ไปออกรายการเนาะไปออกก็มีบอลมีคุณดอนพัชกรนะคะผู้จัดการวงมีพี่ชูคนสนิทที่ดูแลบอลกับโชค
ครับ อืม
มีคุณโชคไทยรถแห่นี่ต้องไปแล้วก็ภรรยาคุณนัทเนาะคุณนัทจุฑารัตน์คุณนัทจุฑารัตน์นี่ก็เป็นทั้งผู้จัดการทั้งเมีย
ครับ
ดูแลคิวทุกอย่าง
อืม
นะคะแล้วพอหลังจากออกรายการเสร็จออกมาก็พบปะนักข่าวตามภาพเมื่อสักครู่นี้
ครับผม
ทั้งสองฝ่ายก็ยืนยันจะกลับมารับคิวเดิมไว้ซึ่งถ้าในมุมของพี่บอลนะพี่บอลเขาบอกว่าเรื่อง50คิวที่ค้างกันอยู่นั้นถ้างานไหนที่มันสามารถแยกได้จะคืนให้น้อง
อืม
นะคะคือเราก็ไม่รู้ว่าเคลียร์ได้ 100% กันหรือเปล่าแต่เพื่อความสบายใจแยกได้ก็คืนให้
อืม อืม
เราก็ทยอยคืนให้น้องไปส่วนโชคกับนัทค่ะบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างเคลียร์จบแล้วเข้าใจทุกอย่างแล้วและสนิทใจที่ไปร่วมงานกับบอลอย่างเต็มที่ แต่ว่าในมุมนี้นะเท่าที่ฟังโชคก็อาจจะขอขึ้นร่วมอ่ะ
อืมอืม
ก็คงไม่คืนแต่แล้วแต่เมียละกันเพราะทุกอย่างกำกับโดยเมียถูกไหม
แล้วแต่เมียไปอีก
อันนี้เราพูดเองเราพูดแบบตามกระแสโซเชียล
เออ
ว่าโชคเองขึ้นอยู่กับเมียเมียกำกับทุกอย่าง
เออ
ส่วนเรื่องบล็อกเบอร์แม่อันนี้หลายคนก็ถามเนาะ
ครับ
ยอมรับมีช่วงหนึ่งที่ไม่เข้าใจกันไม่อยากให้เมียรู้สึกเศร้าใจรู้สึกไม่ดีแต่ก็โทรหาพ่อเพื่อติดต่อแม่ตลอด
อืม
แล้วส่งเงินให้แม่ทุกเดือนเหมือนเดิมนะคะก็น่าจะมีปัญหาระหว่างเมียกับแม่หรือเปล่า
ครับ
โชคยอมรับว่ากลัวและเกรงใจเมียมากเขายอมรับเองเพราะเมียสวยมากด้วยนะ
อืม <chuckles>
แต่ก็ยืนยันไม่ได้เห็นเมียดีกว่าพ่อแม่นะเพราะพ่อแม่คือผู้มีพระคุณมันคนละส่วนกับเมีย
ครับ
ตนก็เหมือนต้องเป็นกาวใจทั้งสองคนละค่ะ
อืม
อย่างว่าเนาะหลายคนก็เป็นห่วงโชคอะนะคะเพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วโชคก็คงไม่อะไรนะคะเรื่องดูแลคิวงานโชคก็ไม่รู้เรื่องไง
ครับ อืม
เพราะว่าผู้จัดการก็คือเมียก็คือดูแลคิวงานให้หมดไอ้ลำพังที่มันมีปัญหานู่นนี่นั่น1
อืม ครับ
2 3 4ที่ผ่านมา
อืม
มันก็เกิดขึ้นจากผู้จัดการ ไปจัดคิวให้
ครับผม
ตัดสินใจให้นะคะ
อืม
หลังออกรายการเรามาฟังคุณนัทบ้างค่ะกระแสทัวร์ลงเยอะนะคุณนัทอ่ะ
ครับ
คุณนัท ก็บอกอย่างนี้โพสต์ Facebook นะเป็นรูปคู่เลยระหว่างโชคกับบอลและเขียนว่าสำนึกผิดค่ะ เขียนว่าสำนึกผิดนะคะ
อืม
เราสองคนได้กลับมาคิดทบทวนถึงความผิดพลาดที่ทำลงไปและเสียใจจริงๆโดยเฉพาะนัทที่ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่และไปฉีกหน้าพี่บอลทำให้พี่บอลเสียใจทั้งที่พี่บอลก็ช่วยสนับสนุนโดยตลอด
อืม
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้พวกเราจะเข้าขอโทษพี่ที่ผิดสคริปต์เรื่องราวคงไม่บานปลายแบบนี้พวกเราจะเก็บเรื่องราวที่เกิดในรอบนี้เป็นคติสอนใจและไม่ผิดพลาดแบบเดิมอีกส่วนงานคู่ที่รับไว้จะกลับไปเล่นให้ครบตามสัญญาขอโทษพี่ดอนเจ้าภาพทุกท่านและแฟนคลับทุกคนด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้คนก็พูดกันเยอะเรื่องของภรรยาคู่คิดคู่ชีวิตนะฮะจริงๆมีประเด็นเรื่องของคุณยูริด้วยนะครับสุการดาพุทธคุณรักเนี่ย
อืม
ภรรยาของคุณบอลเมื่อวานนี้ขึ้น Facebook บอกอยู่เคียงข้างแต่ไม่เข้าข้าง
อืม
เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นกำลังใจไม่ใช่เป็นสมอง
อืม
ให้เกียรติในหน้าที่ไม่ใช่ก้าวก่ายวุ่นวายหลังบ้านดีหน้าบ้านก็จะมั่นคงแข็งแรง
อุ้ย แต่คิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นบทเรียนเอาจริงๆพูดตรงๆก็คือคุณนัทนั่นแหละ
ครับผม
จะเป็นบทเรียนนะคะบางทีการแบบได้แสงไว
เนาะ ใช่ใช่ใช่เขาบอกโตไวไป
ประสบโตไวประสบความสำเร็จไวบางทีอาจจะผิดพลาดได้นะคะด้วยวุฒิภาวะด้วย
อืม ใช่ใช่
นะคะ
ทั้งหมดทั้งมวลต้องขอโทษกันแล้วก็อ่ะลองดูนะครับเดินหน้ากันต่อไปทำมาหากินเนาะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8